เจริญธรรมครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เทศบาลตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบ อุบลราชธานี ได้มาประชุมสัญจรครับปกติก็จะประชุมกันในสภา เทศบาลตำบลบุ่งไหม วันนี้ก็มาในหัวข้อที่ เพื่อจะทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน 5 ปี ว่าในรอบ 5 ปีที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราจะทำถนนเส้นไหนบ้าง นะครับเราปกติแล้วก็จะต้องมีการโหวต brainstorm กันในหมู่บ้าน แต่หัวหน้าคณะคือท่านนายกเทศมนตรีท่านปรีชาเงินหมื่นท่านเรียบง่ายครับท่านบอกว่าหมู่บ้านเรานะ บริหารโดยกรรมการชุมชน แล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจเป็นการปกครอง แบบธรรมาธิปไตย ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ วันนี้เนี่ย ประชุมถือว่าประชุมสำเร็จแล้วว่า จะสร้างถนนน่ะแล้วข้อมูลว่าจะสร้างถนนเส้นไหนให้ส่งไปทีหลัง ถือว่าเป็นการประชุมที่เรียบง่ายมาก การประชุมก็จบด้วยดีนะนอกนั้นก็เป็นการคุยกันฉันพี่ฉันน้องนะครับอันนี้คือภารกิจของเทศบาลตำบลบุ่งไหมที่ได้มาวันนี้
กับผมนายปรีชาเงินเมืองนายกเทศมนตรีตำบลบุ่งไหมก็ขอขอบคุณทางบ้านราชที่ทำให้ชาวไทยชาวโลกได้รับทราบรับรู้ว่าเทศบาลตำบลบุ่งไหมอยู่ที่ไหนติดตั้งอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ ขอบคุณทางบ้านราชที่ท่าน ทำแหล่งท่องเที่ยวให้กับตำบลบุ่งไหม ซึ่งแลนด์มาร์คของตำบลบุ่งไหมของเรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ มีที่ชุมชนทางบ้านราชนะครับมีอยู่หลายๆท่านนะครับที่ท่านได้จัดดำเนินการให้ จากผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทางบ้านราช แล้วก็กับผมนายปรีชาเงินหมื่นก็ขอขอบคุณทางบ้านราชมากๆนะครับที่ท่านให้ ความเจริญ ความรุ่งเรืองและความ ให้ชาวบ้าน ไทยทั่วโลกได้รับทราบว่าตำบลบุ่งไหมของเราอยู่ที่ไหน ท่านจะได้จับ GPS ได้ตามสบายที่บ้านราชธานีอโศกครับแล้วก็ท่านจะพบเทศบาลตำบลบุ่งไหมเลยครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
วันที่ 13 มิถุนายน 2567 เจ้าหน้าที่คบ.เขต 10 มาจากส่วนกลางลงพื้นที่ตรวจราชการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกังหุงและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบุ่งไหม ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่อยู่ในส่วนของรับผิดชอบนะคะก็ท่านได้แจ้งมาว่าท่านจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ อาคารผลิตอาหารที่เราได้ขอจดแจ้งเพื่อผลิตอาหารนั้นนะคะ ในเรื่องของอาคารผลิตอาหารที่เราได้ขอผลิตอาหารนั้นเราสามารถ ขอเลขที่ได้140ตัว ในส่วนของอย.ส่วนกลางที่มาตรวจสอบ ท่านก็ได้แนะนำว่าอยากให้เราใช้สถานที่ให้มันเกิดประโยชน์ใช้สถานที่ที่ได้รับอนุญาตเนี่ย ให้มันใช้พื้นที่ได้จริง แล้ว ในส่วนของอาคารผลิตเรามีโครงการที่จะทำอาคารผลิตอย.หลังที่2เนื่องจากว่า สินค้าเรามี140ตัวแต่พื้นที่ใช้สอยในอาคารเรามันไม่เพียงพอกับการใช้งานค่ะเราก็เลยจะขอเพื่อที่จะสร้างอาคารแห่งที่2ซึ่งขั้นตอนของการขอก็ไม่ได้ยุ่งยากเป็นไปในลักษณะเดียวกับอาคารแรกก็คือ เรารู้ว่าเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราจะผลิตอะไร พอรู้ว่าเราจะผลิตอะไรเราจะต้องเอารายการที่เราจะผลิตอะค่ะไปคุยกับสสจ.จังหวัด ซึ่งเราอยู่ในภาคส่วนของจังหวัดเราก็ต้องขึ้นอยู่กับสาธารณสุขจังหวัดนะคะที่ดูแลเรื่องนี้เราก็ต้องไปหาเขาเพื่อที่จะวางแผนร่วมกันว่าอาคารที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะใช้ในการผลิตสินค้าประเภทไหนบ้างแล้วลายหมายถึงว่าขั้นตอนการผลิตเส้นทางของมันเนี่ยจะไปในทิศทางไหนเราก็จะออกแบบภายในของอาคารร่วมกันค่ะตั้งแต่ เรื่องของการบำบัดน้ำเสียเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบเรื่องของการเมื่อวัตถุดิบมาแล้วจะต้องเอาไปปรุงตรงไหนแล้วหลังจากที่ปรุงแล้วจะบรรจุ ในบริเวณไหนซึ่ง ขั้นตอนพวกนี้ มันสสจ.เป็นผู้วางแผนร่วมกับเราแต่ไม่ได้กำหนดว่า เราจะต้องใช้แบบนี้นะ วัสดุแบบนี้นะเพียงแต่ว่ามีกำหนดว่าจะต้องเป็นมาตรฐานที่เขากำหนดแต่จะถูกจะแพงเนี่ยอยู่ที่ ผู้ผลิตค่ะ แม้แต่พื้นที่เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องใหญ่โตนะคะเอาอยู่ที่กำลังของผู้ผลิตฉะนั้นทุกคนก็สามารถที่จะขออย.ได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าไปหาเขาไปให้ขอคำปรึกษาจากเขาอะค่ะซึ่งก็ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ได้เป็นหลักหมื่นค่ะอย่างเบื้องต้น ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ 3,000 ในการขออนุญาต ได้ใบสถานที่ผลิตนะคะประมาณนั้น
ฟักนี่เราจะปลูกทุกปี อย่างน้อยก็คือปีละ1 ครั้ง ถ้าอย่างมากปีละ2 ครั้ง อันนี้เราก็พูดเก็บรุ่นเนี่ยไปแล้วเราก็ ทำหลุมรุ่นใหม่ ว่าทำไมปีนี้มันปลูกยากทำไมเราได้ ฟักมาใช้ใน แต่ละปีเพราะเราก็พูดถึงมันก็ต้องดูแลนะปลูกแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างน้อยถ้าเรามีอะไรก็เราก็เอาไปคุมเครือเขาไว้ แล้วก็เราก็ ค่อยให้ปุ๋ยน้ำ ปล่อยตามน้ำมา คือจะให้เขาเลี้ยงลูกเจริญเติบโต ก็ดินเราก็ไม่เป็นมันเป็นดินเพอร์มาน่ะที่เราทำไว้มัน ดินมันมีออกซิเจนโปร่งข้างล่างพอเราใส่ หินลงไปล่างสุดน่ะ แล้วก็หินแล้วก็เป็นท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆมันจะอยู่ได้หลายปี10 ปีมันก็ไม่ย่อยสลายพอมัน เป็นท่อนไม้ที่แบบว่า เราทิ้งแล้วเราไม่ได้ใช้ อันนี้เราก็มาทำว่ามันก็มีออกซิเจนขึ้นมาช่วยเลี้ยงไอ้เครือฟักนี่ให้มันเดินได้ไกลแล้วความ slope ของเพอร์มานี้ก็จะให้ฟักลงมาดูดน้ำข้างล่างที่มัน ต่ำกว่าดินต่ำกว่ามันก็ จะทำให้ฟักเขาเจริญเติบโตไว และก็แข็งแรงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ